เทศไทยเองหนึ่งในประเด็นที่แอมเนสตี้ให้ความสำคัญก็คือการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 นะคะ โดยระบุว่าส่งผลให้เกิดปัญหาที่เป็นนักโทษทางความคิด อีกด้านหนึ่งนะคะ Amnesty International เรียกร้องว่าขอให้ปล่อยตัวอย่างไม่มีเงื่อนไข กรณีที่ลงโทษคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข กรณีที่ทำผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 ถึง 10 ปี อีกด้านหนึ่งนักกฎหมายมีความเห็นที่แตกต่างออกไปนะคะ บอกว่าเมื่อมีการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วไม่ลงโทษก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมณีค่ะ
2 วันหลังคำตัดสินคดีนายสมยศพฤกษาเกษมสุขถูกจำคุก 10 ปี เกิดปฏิกิริยาไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินที่หน้าศาลอาญารัชดา กลุ่มนักเคลื่อนไหว นักวิชาการเผาตำรากฎหมายแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยล้มเหลวที่ตัดสินคดีของนายสมยศรวมถึงผู้ต้องหาคนอื่นๆที่ทำผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 ช่วงก่อนตัดสินคดีประมาณ 1 ปี นายปณิธานพฤกษาเกษมสุขลูกชายของนายสมยศเคยประท้วงอดอาหาร 112 ชั่วโมงหน้าศาลอาญารัชดาหลังจากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวพ่อของเขานับตั้งแต่ถูกจับเมื่อเดือนเมษายนปี 2553 คดีนี้ได้รับความสนใจจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศทั้งข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติสมาพันธ์ผู้สื่อข่าวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือซีปาสหพันธ์สิทธิมนุษยชนสากลหรือ FIDH องค์การสากลว่าด้วยการต่อต้านการทรมานคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยองค์กร Human Rights Watch ที่ไม่เห็นด้วยกับการบังคับใช้กฎหมายละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก และหนึ่งในองค์กรสิทธิที่เกาะติดคดีของนายสมยศอย่างใกล้ชิดก็คือ Amnesty International ประเทศไทยที่เรียกร้องให้ปล่อยตัวนายสมยศโดยไม่มีเงื่อนไข
เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็คงไม่สามารถที่จะเรียกตัวเองว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่อุดมปัญญา เราไม่มีวุฒิภาวะในการอดกลั้น หรือมีขันติที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และการเปิดใจรับข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากความเชื่อที่เรามีอยู่ และพร้อมที่จะเห็นด้วยกับการจำกัดเสรีภาพโดยรัฐ หรือหน่วยงานใดก็ตาม หรือแม้กระทั่งเข้าร่วมการไล่ล่า หรือกดขี่คนอื่นไม่ให้แสดงความเห็นที่แตกต่างจากเราได้
สมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยและบรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 จากการตีพิมพ์บทความ 2 ชิ้นของผู้เขียนที่ใช้นามปากกาว่าจิตรพลจันทร์ ศาลมองว่าบทความใน Voice of ทักษิณที่นายสมยศมีอำนาจตัดสินใจในการตีพิมพ์ในฐานะบรรณาธิการบริหารมีเนื้อหาดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ถูกตัดสินจำคุก 10 ปีรวมกับคดีเก่าที่รอลงอาญาไว้อีก 1 ปีเป็น 11 ปี เหตุผลหนึ่งในคำพิพากษาก็คือเจตนาและสถานะในสังคมของนายสมยศที่ควรจะรู้เท่าทันกฎหมาย
แต่ส่วนที่ทำเนี่ยถามว่าคนทำรู้ไหมสมควรไหมก็ต้องตอบหลักฐานตรงนี้ก็แสดงว่าเขารู้แล้วก็ตั้งใจที่ทำให้เกิดนี้ขึ้น นะเพราะนั้นจะบอกว่าเฮ้ยด่าแบบนี้ถูกหรือผิดเหมือนกับการตบหน้าคนเนี่ย อาจารย์ผมเนี่ยก็เคยสอนกฎหมายยาเนี่ยอาจารย์หยุดเนี่ยก็บอกไว้ว่าตบหน้าคนนี่ผิดฐานอะไร ปรับ100 บาทก็ได้ระหุโทษทำร้ายไม่ถึงร่างกายแต่เกิดการตบหน้านั้นเป็นไปเพื่อเป็นสัญญาในการกบฏหรือปฏิวัตินั่นโทษประหาร มันอย่ามองว่าตบหน้าไม่เจ็บ หรือว่าตบหน้าทำไมตบหน้านิดเดียวถึงโทษหนักใช่ไหมแต่ตบหน้าเพื่ออะไร อันนี้คือ hidden agenda ที่อยู่ข้างในตรงนี้ต้องมองด้วย
การตัดสินจำคุกนายสมยศ 10 ปีเพราะบทความ 2 ชิ้นถูกผูกโยงกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่แอมเนสตี้นิยามว่านายสมยศเป็นนักโทษทางความคิดหรือหมายถึงผู้ที่ถูกคุมขังเพราะการแสดงความคิดหรือความเชื่อทางการเมืองศาสนาที่แตกต่างโดยไม่ใช้ความรุนแรง แต่นักกฎหมายไทยเห็นต่างว่าการแสดงออกที่ขัดต่อกฎหมายแล้วถูกลงโทษไม่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างที่ถูกกล่าวหา
หลักสิทธิมนุษยชนข้อแรกก็คือว่าคุณต้องคุ้มครองผู้ที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายซะก่อน นะคุ้มครองให้เขามีสิทธิ์อยู่ได้ไม่ถูกด่า นะส่วนคนที่ไปด่าเขาเนี่ยเป็นเรื่องจำเลยเนี่ยคุณไปคุ้มครองเขาอีกทีหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมก็มองพื้นฐานคือว่าคนที่ละเมิด สิทธิ์ ไม่ควรจะรับสิทธิโดยซ้ำไปเพราะถือว่าเขาไม่เคารพสิทธิมนุษยชน เพราะนั้นรู้ข้อกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าโทษเป็นอย่างนี้ แล้วก็เขาเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบนี้แสดงว่าสังคมเราหรือคนไทยเนี่ยให้ความสำคัญแบบนี้ การเรียกร้องที่ถูกต้องก็คือว่าคุณจะต้องไปเรียกร้องให้ฝ่ายแบบแก้ไขให้ลดโทษลงเสียแต่ไม่ใช่ว่าบัญญัติ ให้ คนที่ทำผิดตามกฎหมายแล้วก็ไปลดโทษให้หรือไม่ลงโทษ เห็นไหมครับคือแต่ละบ้านเมืองเนี่ยไม่เหมือนกันนะอย่างประเทศที่เขามี ศาสนาเข้มแข็งก็จะเอาศาสนามาลงโทษมากผู้หญิงห้ามทำอย่างนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ขัดใช่ไหมแต่ว่าเป็นประเทศเขาเราไปอยู่ตรงเขาเนี่ยก็ต้องเคารพกฎหมายเขาเป็นเรื่องปกติ
ข้อถกเถียงคดีของนายสมยศที่องค์กรระหว่างประเทศกล่าวหาว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากการบังคับใช้มาตรา 112 อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองของคนในสังคมว่าจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญหรือไม่ แต่ข้อสังเกตที่ทำให้เห็นว่าหลักสิทธิมนุษยชนอาจจะมีหลายด้าน สะท้อนจากแถลงการของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของไทยวันที่ 18 มกราคม 2555 แสดงจุดยืนไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 เพราะเป็นบทบัญญัติที่ปกป้องประมุขของประเทศ เช่นเดียวกับประมุขของรัฐต่างประเทศ ถือเป็นหลักปฏิบัติสากลอีกด้านหนึ่งเช่นกัน วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน